เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมยิ่งเราพยายามจะเป็นคนที่ดีขึ้น กลับยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองมากขึ้น ยิ่งตั้งใจว่าจะไม่โกรธ พอเผลอหงุดหงิดขึ้นมานิดเดียว ก็รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง นี่คือสิ่งที่เรียกว่ากับดักแห่งอุดมคติครับ หนึ่ง. ทันทีที่เราสร้างภาพตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าขึ้นมาในหัว เราก็ได้ประกาศสงครามกับตัวเราในปัจจุบันไป โดยไม่รู้ตัว สอง. เราสร้างการแบ่งแยกภายในใจทำให้เกิดการต่อสู้และความขัดแย้งที่ไม่สิ้นสุด เพราะตัวเราในตอนนี้จะไม่มีวันดีพอสำหรับภาพในอุดมคติที่เราวาดไว้เลย สาม. มันเหมือนกับพยายามวิ่งหนีเงาของตัวเอง ยิ่งคุณวิ่งเข้าหาแสงสว่างแห่งอุดมคติมากเท่าไหร่ เงาแห่งความไม่สมบูรณ์แบบของคุณก็จะยิ่งปรากฏชัดเจนและไล่ตามคุณไปติดๆ สี่. คุณไม่มีวันหนีมันพ้นหรอกครับ คำสอนของพุทธะในมุมมองของโอโช ไม่ได้สอนให้เราวิ่งหนีเงา ห้า. แต่สอนให้เราหยุดวิ่ง หันกลับมาเผชิญหน้า และยอมรับว่า เงานั้นก็คือส่วนหนึ่งของเรา หก. แค่รับรู้ว่าความโกรธเกิดขึ้น ความขี้เกียจเกิดขึ้น โดยไม่ต้องไปตัดสินว่ามันดีหรือเลว เจ็ด. การ Hack จิตใจที่แท้จริง ไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนอื่นในอุดมคติ แต่คือการหยุดทำสงครามกับตัวเอง และกลับมาอยู่กับความจริงตรงหน้าอย่างที่เป็น นี่คือจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยตัวเองออกจากคุกที่มองไม่เห็น ที่เราสร้างขึ้นมาขังตัวเองไว้ครับ